ตอนที่ 647 พระชายาเฒ่าได้ยินที่ทั้งสองปรึกษากัน ก็พูดว่า ตอนนี้เรื่องของโรคเรื้อนปะทุขึ้นมาใหญ่มาก เชื่อว่าคงจะเกี่ยวพันกับการเมืองด้วย ทางที่ดีที่สุดคือทำสองสิ่งพร้อมกัน ถ้าหากมีความต้องการอะไร ขอแค่บอกกับข้าก็พอ ถังที่ใช้สำหรับแช่น้ำสมุนไพร ข้าจะสั่งให้สีน้อยส่งไปให้ สีน้อยที่นางพูดถึงคือท่านชายสีเหลือง หยวนชิงหลิงได้ยินแล้วพูดว่า แต่ว่าถ้าหากส่งถังใหญ่ขึ้นเขา เกรงว่าอาจจะเป็นจุดสนใจได้ พระชายาเฒ่าพูดว่า เป็นจุดสนใจของใครก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ที่พวกเขาต้องการคือเจ้าไม่ขึ้นเขา คนอื่นๆขึ้นไปส่งสิ่งของ ต้องมีคนรู้อยู่แล้ว จะทำอย่างไรกับใครได้ ให้พวกเขามาหาข้าหรือว่าให้ไปหาท่านอ๋องก็ได้ หยวนชิงหลิงคิดว่าหมาป่าของนางร้ายกาจขนาดนี้ ใครจะกลัวขึ้นมาหาเรื่องนางกันเล่า แม้จะรู้ว่านางอยู่ที่นี่ เกรงว่าก็คงไม่มีใครกล้ามา นางก็มองไปอย่างเหล่าของใช้ เหล่านี้ถูกทำลาย คิดว่าอ๋องเฟิงอันที่ใจร้อนคนนั้นเป็นคนอย่างไรกันแน่ เขาเป็นพี่ใหญ่ของไท่ซางห่วง เช่นนั้นก็เท่ากับว่าแก่กว่าไท่ซางห่วง อายุเยอะแล้วยังชอบอาละวาดทุบทำลายข้าวของ ไม่รู้ว่าพระชายาเฒ่าอดทนได้อย่างไรกัน แต่คิดดูแล้วก็รู้สึกว่าพระชายาเฒ่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกน้อยใจ หมาป่าของนางน่าจะฟังคำสั่งของนางเท่านั้น นางหัวเราะอย่างลำบากใจเสียงหนึ่ง มองไปที่เก้าอี้ที่พระชายาเฒ่านั่ง พวกเขาคงไม่กล้าท่านว่านิสัยท่านอ๋อง แข็งกระด้างไม่กลัวใคร คนทั่วไปคงไม่กล้ามา เกรงว่าก็คงจะมีแต่พระชายาท่านเท่านั้นที่คุมอยู่ พระชายาเฒ่ากลับเอ่ยอย่างอารมณ์เสียว่า ข้าคุมเจ้าเฒ่าเกเรนั้นไม่อยู่หรอก เขาอย่ามารังแกข้าก็นับว่าไม่เลวแล้ว หลายปีมานี้ข้าต้องทนเขาตั้งเท่าไหร่ ต้องรู้สึกน้อยใจกี่ครั้ง ตั้งแต่แต่งงานกับเขาก็ไม่เคยได้ใช้ชีวิตที่สงบสุขสักวัน ตอนนั้นตาบอดไปจริงๆ หมอหลินพูดยิ้มๆว่า เขากล้ารังแกเจ้าหรือ เขาไม่กลัวหมาป่าของเจ้าหรือ พระชายาเฒ่าพูดอย่างไร้ความสามารถเป็นที่สุดว่า เขาหรือจะกลัวหมาป่า หมาป่ายังกลัวเขาด้วยซ้ำไป นี่ทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกตกใจและประหลาดใจพร้อมกัน พระชายาเฒ่าคนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นแม่ทัพน้อยแห่งชาวหมาป่า หมาป่าทั้งหลายล้วนเป็นนางที่ฝึกฝนออกมา ทำไมจึงกลับกลายเป็นว่ากลัวท่านอ๋องเฒ่าไปได้ เห็นได้ชัดว่าพระชายาเฒ่าไม่ได้ยินดีจะพูดอีก หลังจากสั่งให้คนดูแลอาหารการกินหนึ่งมื้อแล้ว ก็ให้หยวนชิงหลิงเปลี่ยนชุดออกเดินทาง จะได้ไม่ดึกมากเกินไป ตอนที่ลงจากเขา ก็ไม่ได้ใช้เส้นทางตอนขึ้นเขาอีก แต่ก็ลงจากเขาทางด้านหลังเขา ยังคงเป็นสาวใช้คนเมื่อครู่ ที่ส่งพวกเขาลงจากเขา หลังจากกล่าวลากันแล้ว สวีอีก็แบกคุณย่าหยวนขึ้น คนที่เหลือก็ยังคงแบกสัมภาระ และเร่งลงเขาอย่างทำเวลา เดินออกจากหมู่ตึกเหมยไกลแล้ว แต่ก็ยังสามารถเห็นต้นดอกเหมยได้ทุกที่ หยวนชิงหลิงอดไม่ได้ที่จะพูดว่า พระชายาช่างชื่นชอบดอกเหมยจริงๆ ไหนเลยจะรู้ว่าสาวใช้คนนั้นกลับพูดขึ้นว่า คนที่ชื่นชอบดอกเหมยไม่ใช่พระชายา แต่เป็นท่านอ๋อง ดอกเหมยเต็มภูเขาเหล่านี้ ล้วนเป็นท่านอ๋องที่ปลูกเอาไว้ตั้งแต่แรก เอ๋ หยวนชิงหลิงรู้สึกคาดไม่ถึง ปรากฏว่าเป็นอ๋องชิงเฟินอัน แต่ว่าท่านอ๋องที่พระชายาพูดถึงคนนั้น อารมณ์ร้อนนิสัยรุนแรง กลับชื่นชมดอกเหมย ที่เป็นสิ่งสูงส่งสวยงาม ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ เอ๋ ท่านอ๋องกลับมาแล้ว สาวใช้คนนั้นพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ทุกคนต่างก็รีบเงยหน้าขึ้นมองออกไป เห็นเพียงบนเนินเขาที่อยู่ไกลออกไป ค่อยๆควบม้าลงมา แต่เมื่อจ้องมองดีๆกลับไม่ใช่ขี่ม้า แต่เขาขี่อยู่นั้นปรากฏว่าเป็นเสือ เสือนั้นสีเหลืองทองทั้งตัว ดูน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง อุ้งเท้าทั้งสี่ข้างย่ำลงมาจากเขาอย่างมั่นคง บริเวณหน้าผากมีรอยย่นที่สามารถมองเห็นจากไกลๆ เป็นคำว่าอ๋อง ขนเรียงตัวเรียบสลวย ขณะที่เดิน ขนนั้นปลิวสะบัดขึ้นลงราวกับคลื่น มีความน่ายำเกรง ผู้เฒ่าที่นั่งอยู่บนหลังเสือนั้น สวมชุดสีเขียวทั้งตัว ระยะทางค่อนข้างไกล จึงมองหน้าตาไม่ชัด แต่เค้าโครงนั้นคล้ายกับไท่ซางหวงอยู่บ้าง ผมของเขาไม่หงอกขาว ยังคงดำสนิททั้งศีรษะ ขณะที่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งใกล้เข้ามา หยวนชิงหลิงเพิ่งจะเห็นใบหน้าแดงระเรื่อของเขา ดูแล้วเหมือนจะอายุน้อยกว่าไท่ซางหวง10 ปี คิดแล้วก็รู้สึกว่าฮ่องเต้นั้นไม่ใช่งานที่คนจะทำได้ ไท่ซางหวงเป็นฮ่องเต้มาหลายสิบปี ถูกกระตุ้นจนกลายเป็นสภาพอะไรไปแล้ว อ๋องชินเฟิงอันขี่เสือค่อยๆก้าวเข้ามาอีก เขาโครงหน้าตาชัดเจน หน้าตามีความคล้ายคลึงเจ้าห้าอยู่หลายส่วน แต่ว่าดวงตาของเขาคมกริบกว่าปกติ คิ้วดกดำมีเส้นขนยาวหลายเส้นยื่นออกมา หัวคิ้วหนาและดูยุ่งเหยิง นี่ทำให้ดูแล้วรู้สึกดุดันมาก กระทั่งดูดุกว่าราชาเสือที่เขาขี่อยู่หลายส่วน เขารูปร่างสูงใหญ่ บนร่างมีความน่าเกรงขามอย่างหนึ่ง ที่สามารถข่มคนได้แผ่ออกมา นั่งอยู่บนหลังเสืออย่างสบายๆ ในขณะที่กวาดตามองมายังทุกคนแวบหนึ่ง ทำให้รู้สึกเหมือนเขาจะอ่อนลงอย่างไรอย่างนั้น แต่บางทีที่เขารู้สึกอ่อนแรง อาจมีสาเหตุมาจากราชาเสือ ทุกคนต่างก็ไม่เคยเห็นเสือที่ดูสูงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ราวกับม้าตัวหนึ่ง ดูว่าแข็งแรงบึกบึนกว่าม้ามาก ยืนทื่อเป็นสากกระเบือท่อนใหญ่อยู่ตรงหน้า สาวใช้คำนับแล้วก็แนะนำสถานะของพวกหยวนชิงหลิง ร่างของเขาค่อยๆโน้มมาข้างหน้า วิเคราะห์หยวนชิงหลิง หัวคิ้วขมวดขึ้นมา ดูแล้วดุดันเป็นอย่างยิ่ง ถามออกประโยคหนึ่งว่า สะใภ้ของหลานห้าหรือ น้ำเสียงของเขาน่าเกรงขามอย่างเป็นธรรมชาติ บางทีอาจจะเป็นเพราะภูเขาอันกว้างใหญ่ ทำให้เหมือนกับเกิดเสียงสะท้อนดังก้องขึ้น ทำให้คนได้ยินแล้วหัวใจกระตุกวูบ หยวนชิงหลิงรีบเดินไปข้างหน้าเพื่อคำนับ ในใจรู้สึกกลัวอยู่บ้าน หยวนชิงหลิงคำนับอ๋องชินเฟิงอัน ไม่ต้องมากพิธี ไปทำงานของเจ้าเถอะ อ๋องชินเฟิงอันพูด และเคาะไปที่หัวของเสือเบาๆ เสือตัวนั้นโถมกระโดดขึ้น กระโดดลงไปไกลหลายจัง หลังจากกระโดดลงไปแล้วก็ไม่ได้หยุด ยังคงกระโดดไปเรื่อยๆ เพียงชั่วครู่ก็หายลับเข้าไปในดงดอกเหมย อาสีตกใจเป็นอย่างยิ่ง สวรรค์ เสือตัวนี้น่ากลัวเหลือเกิน หมู่ตึกเหมยสวยขนาดนี้ ทำไมจึงเลี้ยงเสือหรือ ไม่ก็เลี้ยงหมาป่าแสนดุเอาไว้เล่า เสียงของอาสีเพิ่งจะสิ้นสุดลง ก็ได้ยินเสียงคำรามก้องสนั่นไปทั้งภูเขาดังขึ้น อาสีขาอ่อนขึ้นมาทันที คุกเข่าลงไปกับพื้น สีหน้าขาวซีด หยวนชิงหลิงเองก็ถูกเสียงคำรามกึกก้องนี้ทำเอาใจสั่น นางยื่นมือไปประคองอาสีให้ลุกขึ้น แล้วเห็นว่าหมาป่าหิมะมากมายมุดออกมาจากป่าเหมย วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ท่าทีที่หนีเอาชีวิตเช่นนั้น ไม่มีความน่าเกรงขามของความเป็นหมาป่าอะไรสักนิดเดียว หยวนชิงหลิงยิ้มก็ไม่ได้ร้องไห้ออกมาไม่ออก ถึงว่าพระชายาเฒ่าบอกว่า หมาป่ายังต้องกลัวอ๋องเฟิงอัน เสียงคำรามของเสือเสียงนั้นสามารถทำให้คนตกใจขวัญผวาหนีฝ่อ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าไท่ซางหวงช่างน่าเกรงขามนัก แต่ว่าหลังจากที่ได้พบกับอ๋องชินเฟิงอันและพระชายาแล้ว รู้สึกว่าไท่ซางหวงเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเขา ก็เป็นเหมือนแค่ไก่อ่อนเด็กเมื่อวันซืนเท่านั้น ถึงว่าพระชายาทำไมจึงได้เรียกเขาว่าเด็กน้อย อดไม่ได้ที่จะมีความอยากรู้เรื่องราวในอดีตของพวกเขา กลับไปต้องไปถามเสี่ยวเหยากง สวีอีก็เป็นครั้งแรกที่เจอกับอ๋องชินเฟิงอัน ตอนที่เขาแบกคุณย่าหยวนลงจากเขา ขาของเขาก็กำลังสั่นเทา ถึงว่าตอนที่อ๋องเชิงเฟิงอันอยู่ตอนนั้น เป่ยถังไม่มีโจรแม้แต่คนเดียว ใครจะกล้าเป็นศัตรูกับเขา หยวนชิงหลิงได้ยินที่สวีอีพูด ก็ถามขึ้นว่า สวีอี อ๋องชินเฟิงอันร้ายกาจขนาดนั้นเชียวหรือ พระชายารัชทายาท เมื่อครู่ท่านก็เห็นแล้วว่าร้ายกาจหรือไม่ ตอนที่เขาอยู่ เป็นช่วงที่เป่ยถังสงบสุขมากที่สุด ชายแดนไม่มีใครกล้ารุกล้ำ ถูกเขาต่อสู้จนกลัวไปหมดแล้ว สวีอีให้เทิดทูนอ๋องชินเฟิงอันเป็นแบบอย่างจริงจัง พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอ๋องชินเฟิงอันที่เขาได้ยินมาจากคนทั่วไปอย่างชื่นใจ ได้ยินว่าตอนแรกที่ไปสู่ขอพระชายา อ๋องชินเฟิงอันอยู่ในสนามรบ มีข่าวส่งมาบอกว่าเขาตายแล้ว ตอนนั้นเหมือนเขายังดำรงตำแหน่งซื่อจือ ฮ่องเต้โล่เหวิน ยังคงครองบัลลังก์อยู่ เป็นการสู่ขอเพื่อให้มาเป็นคู่คนตาย ตอนนั้นคนในจวนอ๋องรวมถึงพระชายาด้วย ต่างก็รังแกพระชายาซื่อจือคนนี้ รังแกอย่างเอาเป็นเอาตาย ก็หวังว่านางตายแล้วจะได้ฝังศพนางคู่กับซื่อจือ ไหนเลยจะรู้ว่า พระชายาซื่อจือนั้นแรกเริ่มอาจรังแกได้ หลังจากนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กลับแข็งแกร่งขึ้นมา ยังจัดการทำให้หลายๆคนแทบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นก็ได้รู้ว่า ซื่อจือยังไม่ตายในสนามรบ กลับมาตัวเป็นๆ ยังสร้างผลงานครั้งใหญ่ไว้ด้วย การเล่าเรื่องของสวีอีนั้นยุ่งเหยิงอยู่บ้าง แต่ว่าทุกคนต่างฟังก็เข้าใจ รู้สึกว่าตอนนั้นน่าสนุกเป็นอย่างยิ่ง ตอนที่ 648 คนทั้งคณะเดินไปยังเขาโรคเรื้อน และนำพักอยู่ที่นั่น แม้ว่าเงื่อนไขในการใช้ชีวิตจะลำบากมาก แต่ที่ดีที่ไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลอีก อีกทั้งคุณย่าหยวนก็สามารถปรับปรุงตำรับยาได้อย่างสงบ แต่จะใช้แต่ยาแผนแพทย์ตะวันตกอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถ้าหากต้องการจะพิชิตโรคเรื้อนในยุคสมัยนี้ อย่างไรเสียก็ต้องใช้ยาของยุคสมัยนี้เช่นกัน ถังหยางไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย แต่มีหน้าที่รับผิดชอบไปซื้อยาสมุนไพร เดิมทีเพราะการส่งยาสมุนไพรขึ้นมา ด้วยการทำเช่นนี้ทำให้ตกเป็นที่สนใจขึ้นมา หยู่เหวินเฮ่าไม่ได้ตรวจสอบคดีพ่อม่ายอีก การสันนิษฐานขั้นแรกมั่นใจว่าฆาตกรคือสามีของผู้หญิงผู้ตาย เขาเป็นคนฆ่าสัตว์ในโรงฆ่าสัตว์ ตอนที่เกิดคดีขึ้น เขาไม่มีหลักฐานที่อยู่ชัดเจน บอกว่าแค่นอนอยู่ที่บ้าน แต่ว่าในบ้านไม่มีคนเป็นพยานได้ และในบ้านของคนฆ่าสัตว์ ได้ค้นเจอมีดที่เปื้อนเลือดและเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดอีกหนึ่งชุด ยืนยันว่าเป็นฆาตกร แต่คนฆ่าสัตว์ได้ปฏิเสธเสียงแข็งอย่างเด็ดขาดว่า มีไม่ใช่ของเขา บอกว่าไม่เคยเห็นเล่มนี้มาก่อน ส่วนเสื้อผ้าที่เปื้อนคราบเลือดนั้น เขายอมรับว่าเป็นของเขา แต่เสื้อตัวนี้ถูกวางเอาไว้ในตู้มาตลอด ไม่รู้ว่าทำไมจึงเปื้อนคราบเลือดได้ ระหว่างสอบสวน เขารู้ว่าภรรยาตนเองกับพ่อม่ายเป็นชู้กัน ตอนแรกเขารู้สึกโมโหมาก แต่ว่าลูกชายสองคนของพ่อม่ายหาเงินได้ พ่อม่ายก็ใช้เงินมือเติบ ได้ให้เงินทุกครั้ง ส่วนเขาช่วยคนฆ่าหมูหาเงินได้ไม่มาก เลี้ยงลูกสามคนค่อนข้างลำบาก เห็นภรรยาของตัวเองได้เงินกลับมา ก็ทำเป็นหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่อง เจ้าพนักงานที่ทำการปกครอง ก็เคยสอบถามเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียง บอกว่าเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อม่ายและหญิงที่ตายนั้น พวกเขาล้วนรับรู้ และพวกเขาสองคนไม่อายใจเลยสักนิด บางครั้งต่อหน้าผู้คนข้างนอก ก็ทะเลาะกันยกใหญ่ ท่าทีสนิทสนมเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งได้ยินเพื่อนบ้านบอกว่า พ่อม่ายเคยหยอกล้อภรรยาของคนฆ่าสัตว์ต่อหน้าเขา กระทั่งอาศัยว่าตัวเองมีเงินมากกว่าหน่อย ก็ใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยามคนฆ่าสัตว์ ไม่เพียงเท่านี้ แม้แต่ภรรยาของคนฆ่าสัตว์ ก็ปฏิบัติต่อคนฆ่าสัตว์อย่างแย่มาก เอาแต่ชี้หน้าด่าว่าเขาไร้อนาคต เงินที่หาไม่ได้ไม่พอจะจุนเจือครอบครัว เพื่อนบ้านเคยได้ยินกับหูได้เห็นกับตามาแล้ว ภรรยาของคนฆ่าสัตว์ด่าว่าเขาเป็นคนไร้ประโยชน์ ไร้ความสามารถ คนฆ่าสัตว์อยู่ในบ้านไม่มีแม้แต่ศักดิ์ศรีที่จะพูดจาเลยสักนิด แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าช่วยคนอื่นฆ่าหมูไม่ได้หาเงินได้มากนัก เพื่อไม่ให้รู้สึกด้อยกว่า ตอนเช้าหลังจากที่เขาฆ่าหมูเสร็จแล้ว ก็จะไปรับจ้างทำงานที่ท่าเรือ ส่วนวันที่เกิดคดีขึ้น เพราะก่อนหน้านั้น1 วัน เขาเกิดขาแพลงจึงไม่ได้ไปรับจ้างทำงาน นอนอยู่ที่บ้าน เจ้าพนักงานไปตรวจสอบที่ท่าเรือ ยืนยันว่าก่อนเกิดคดี1 วัน คนฆ่าสัตว์ถูกคนอื่นชนเข้าจริงๆ ล้มลงไปกับพื้น สิ่งของกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด ยังถูกหัวหน้าคนงานด่าทอยกใหญ่ ถูกหักเงินค่าแรงของวันนั้นจนหมด และคนงานที่ท่าเรือบอกว่า แม้คนฆ่าสัตว์จะดูเหมือนร่างใหญ่บึกบึนแข็งแรง แต่ว่านิสัยอ่อนแอมาก ถูกคนรังแกไม่กล้าตอบโต้ ยากจะเชื่อว่าเขาจะฆ่าคนได้ ทางด้านกรมอาญา ยังคงกดดันต่อเนื่อง และได้ให้กำหนดเวลากับหยูเหวินเฮ่าในการแก้ไขคดี สิ่งสำคัญคือคดีนี้อุกฉกรรจ์เป็นอย่างยิ่ง ศพของผู้หญิงถูกตัดนิ้วมือและนิ้วเท้า ส่วนผู้ตายที่เป็นชายถูกเฉือนอวัยวะเพศออกไป คดีได้ถูกพูดถึงต่อๆกันจนแพร่สะพัดในเมืองหลวง หมายความว่ากรมอาญานี้ก็คือคดีได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนในเมืองหลวงเป็นอย่างยิ่ง จำเป็นต้องจับตัวฆาตกรให้ได้โดยเร็วที่สุด ตอนที่มีการประชุมที่กรมการพระนคร ซื่อเหย่พูดว่า แม้ว่าคนฆ่าสัตว์จะไม่ยอมรับความจริงเรื่องฆ่าคนตาย แต่จากการสืบค้นจนพบกับมีดที่เปื้อนเลือด และเสื้อผ้าของเขา บวกกับความสัมพันธ์ชู้สาวของผู้ตายทั้งชายหญิง สามารถสร้างแรงจูงใจให้เขาฆ่าคนได้แน่นอน แม้ว่านิสัยของเขาจะอ่อนแอ แต่ว่ายิ่งเป็นคนนิสัยอ่อนแอมากเท่าไหร่ เมื่อโมโหขึ้นมาจะยิ่งโหดเหี้ยมรุนแรงมาก หัวหน้าพลตระเวนก็เห็นด้วยกับคำพูดของสื่อเหย่ ใต้เท้า ก่อนหน้านี้หลายปีข้าน้อยเคยทำคดีประเภทนี้มาก่อน ฆาตกรนั้นอ่อนแอมาก แต่ว่าหลังจากถูกเหยียดหยามอยู่หลายครั้งหลายครา ได้กลายเป็นคนโหดเหี้ยมอย่างยิ่ง ฆ่าคนต่อเนื่องหลายคน ข้าน้อยคิดว่าคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน แม้คนฆ่าสัตว์บอกว่าได้ยอมรับเรื่องที่ภรรยาเป็นชู้กับคนอื่น แต่ว่าเรื่องเช่นนี้ไหนเลยจะยอมรับกันได้ เกรงว่าการยอมรับจะเป็นแค่แผนการอำพราง ที่จริงได้รอโอกาสเพื่อที่จะสังหาร ผู้ช่วยเจ้ากรมเกาที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เอาหลักฐานทั้งหมดออกมาวาง และแสดงออกว่าเห็นด้วยกับคำพูดของคนทั้งสอง พูดกับหยู่เหวินเห้าว่า ใต้เท้า ตอนนี้ใกล้ถึงเวลากำหนดในการไขคดีแล้ว คนฆ่าสัตว์ยังคงไม่ยอมรับผิด สมควรพิจารณาใช้วิธีลงทัณฑ์หรือไม่ เขาก็แค่โต้เถียง ถ้าหากถูกลงทัณฑ์บางทีอาจยอมพูดก็ได้ หยู่เหวินเห้าโบกมือลง การลงทัณฑ์ไม่ใช่วิธีที่ดี ได้ตรวจสอบหรือยังว่าผู้ตายเคยมีความคับแค้นกับใครหรือไม่ หัวหน้าพลตระเวนบอกว่า เคยตรวจสอบแล้ว ผู้ตายทั้งชายหญิงแม้จะทำตัวสูงส่ง เคยล่วงเกินคนไม่น้อย แต่ว่าถ้าหากเป็นความแค้นชิงชังที่ฝังลึกจนต้องใช้วิธีนี้ในการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ยังไม่เคยมีมาก่อน ผู้ช่วยเจ้ากรมเกาเห็นอยู่เหวินเห้ายังลังเล ก็พูดว่า ใต้เท้า ตอนนี้คนทั้งเมืองหลวงต่างก็จับจ้องคดีนี้ จะยืดเยื้อต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆ ใช้การลงทัณฑ์เถอะ ที่จริงก็นับว่ามีหลักฐานยืนยันความผิดแล้ว ท่านคิดดู การกระทำที่เฉือนอวัยวะเพศเช่นนี้ ที่จริงก็เป็นการระบายความแค้นเรื่องที่แย่งภรรยาพอดิบพอดี การกระทำนี้เกรงว่าจะวางแผนมานานแล้ว อยู่เหวินเฮาพูด การวิเคราะห์ของพวกเจ้าล้วนมีเหตุผล เพียงแต่ เขาหยุดชะงักไป ไม่ว่าอย่างไรก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล ใต้เท้า ท่านมีความคิดเห็นอื่นหรือไม่ สื่อเย่ถาม อยู่เหวินเฮาพลิกม้วนหนังสือที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมดหนึ่งรอบ ที่จริงหลักฐานที่อยู่ตรงหน้าล้วนชี้ไปยังคนฆ่าสัตว์ ดูจากภายนอกแล้วมองอะไรไม่ออก เขามองทุกคนแล้วพูดว่า ข้าขอถามพวกเจ้า ถ้าหากพวกเจ้าเป็นฆาตกร จะทำการฆ่าอย่างคึกโครมเช่นนี้หรือ พวกเขาสองคนตายอยู่บนเตียง คนนอกแค่ดูก็รู้ความสัมพันธ์ของพวกเขา อันดับแรกคงต้องสงสัยเขาก่อนเป็นแน่ แต่ว่าเขากลับไม่ได้ทิ้งเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด และอาวุธที่ใช้สังหารคน มีคนโง่ที่เช่นนี้ด้วยหรือ อีกอย่าง พวกเจ้ายังวิเคราะห์ว่าเขาได้ทำการวางแผนมานานแล้ว จากนั้นเขาก็ดึงเอาคำให้การแผ่นหนึ่งขึ้นมาวาง ไว้ตรงหน้าของทุกคน คำให้การนี้เป็นของคนงานที่ท่าเรือ ยืนยันว่าเขานั้นขาแพลงไม่สามารถทำงานได้จริง แต่ไม่ได้บอกว่าขาแพลงแล้วจะไม่สามารถฆ่าคนได้ แต่คงไม่สามารถฆ่าได้อย่างราบรื่นเช่นนี้ ผู้ตายทั้งชายและหญิงต่างก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่ว่าในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้มากนัก แม้ว่าผู้ตายจะตายอย่างอนาถ แต่พวกเขานั้นไร้ทางต่อต้านได้ คนที่เคลื่อนไหวได้ไม่ถนัด แล้วก็ไม่มีวรยุทธ์ สามารถทำถึงจุดนี้ได้หรือ ทุกคนต่างก็ไม่เคยคิดถึงจุดนี้มาก่อน ได้ยินอยู่เหวินเฮ่าวิเคราะห์เช่นนี้ ต่างก็ขมวดคิ้วขึ้นมา ถ้าเป็นเช่นนี้ เขาถูกใส่ร้ายหรือ แล้วจะเป็นการจ้างวานฆ่าหรือไม่ อยู่เหวินเฮ่าส่ายหน้า ไม่ใช่ ชีวิตของคนสองคน ราคาไม่ธรรมดา เขาออกเงินส่วนที่ไม่ไหว ถ้าหากมีเงินจ้างวานจริง เขาก็คงไม่ต้องไปทำงานรับจ้างอยู่ที่ท่าเรือ และก็คงไม่ต้องถูกภรรยารังแกอยู่ตลอด การดูถูกเหยียดหยามต่างๆ ที่กระทำต่อคนฆ่าสัตว์มาจากความยากจนของเขาทั้งสิ้น ถ้ามีเงินจ้างนักฆ่าเพื่อเอาชีวิตได้ จะอยู่อย่างไร้ความสามารถเช่นนี้หรือ สื่อเหย่ขุนคิด แล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเป็นการฆ่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบ หลังจากฆ่าคนก็รู้สึกกระวนกระวายใจ นำเอาเสื้อและอาวุธกลับไปบ้าน แต่ว่าก็ไม่สมเหตุสมผล เขาเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวก ถ้าหากตอนที่ต่อสู้โรมรามกัน ต้องทำให้เพื่อนบ้านตกใจแน่ คดีราวกับเข้าสู่ภาวะชะงักงัน ในห้องหนังสือของจวนอันอ๋อง อ๋องอันหยุดงานกลับมาจากจวน หลังจากกลับมาถึงจวนก็ไปพบพระชายาก่อน พระชายากำลังนอนกลางวัน เขาไม่ได้รบกวน และได้เรียกอาหลูให้ไปพบที่ห้องหนังสือ อาหลูถูกผลักไปยังเตียงหล่อฮัน หลังจากสุขสมอารมณ์หมายแล้ว อ๋องอันก็จัดระเบียบเสื้อผ้า นั่งอยู่บนเก้าอี้ปรมาจารย์ แววตาเย็นชา ไม่เห็นความเร่าร้อนของเมื่อครู่เลยสักนิด คดีนั้นเจ้าทายว่าอยู่เหวินเฮ่าจะทำการตัดสินใจอย่างไร
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ